นี่คือ สุริยา เกษตรกรชาวสวนยางที่อยากมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามเกษียณ และสิ่งที่สุริยาทำก็คือ
สาธุขอตรงๆจักหกตัวเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่ต้นยางเอ้ยกรุณาปราณีลูกช้างลูกม้าได้แบบบ่น้อ
ขอมาเป็นสิบสิบปีแล้วถูกสักงวดหรือยังเนี่ย ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็มีเงินบำนาญไว้ใช้ในยามเกษียณได้ ไม่ต้องรอลุ้นโชคหรอกนะ
ฮะ แม่นอีหลีบ่เจ้าแม่
ใช่ครับ หากคุณมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ ปี มีอาชีพอิสระ ไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็มีเงินบำนาญไว้ใช้ในวัยเกษียณได้ โดยการออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช ครับ โดยการออมเงินขั้นต่ำได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท แต่รวมไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปี จากนั้นรัฐจะสมทบเงินให้ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสม ตามขั้นอายุของสมาชิก และจ่ายเป็นบำนาญให้ทุกเดือนเมื่อสมาชิกครบวัยเกษียณครับ
ห้วงอายุแรกคือ สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปี เมื่อคุณสะสมเงินนะคะ รัฐจะสมทบให้ร้อยละห้าสิบของเงินสะสมที่คุณสะสมเข้าไปยกตัวอย่างเช่น คุณสะสมปีหนึ่งพันสองร้อย บาท รัฐจะสมทบให้ท่าน หกร้อย บาทต่อปีนะคะ ห้วงอายุที่สองก็คือห้วงอายุที่ สามสิบถึงห้าสิบ ปี รัฐจะสมทบให้ร้อยละแปดสิบของเงินสะสมและห้วงอายุที่สาม ห้วงอายุ ห้าสิบ ปีถึง หกสิบ ปี รัฐจะสมทบให้ท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เลือกที่จะมาออมกับกองทุนการออมแห่งชาติก็เพราะว่าด้วยอาชีพของเกษตรกรเองจะไม่มีบำเหน็จบำนาญเหมือนข้าราชการอย่างน้อยตัวเราเองก็จะได้มีเงินบำนาญส่วนนี้ด้วยแล้วการออมตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่า เอ่อ เราออมที่ หนึ่งร้อยบาทเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยรัฐสมทบอีกซึ่งไม่มีธนาคารหรือหน่วยงานไหนเลยที่จะให้กับเกษตรกรได้มากขนาดนี้
สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถสมัครได้ง่ายๆที่แอปพลิเคชัน กอช โดยไม่ต้องใช้เอกสารเลยแม้แต่แผ่นเดียว หรือสมัครได้ที่ธนาคารธอส ธกส กรุงไทย ออมสิน เคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือตู้บุญเติมก็ได้เช่นกันครับ และเมื่อสุริยารู้ดังนั้นจึงตัดสินใจ ฝากเงินกับกอช
กอชกับกอชที่ไปเสี่ยวจักใบสองใบนี่นะ
มีเงินบำนาญไว้ใช้ในยามเกษียณได้ ไม่ต้องรอลุ้นโชคหรอกนะ
โอ้ยบ่ดอกเว้ย เสื้อเจ้าแม่ต้นยางดีกว่าเจ้าแม่ต้นยางว่ากอช
และสุริยาก็ตัดสินใจ มาฝากเงินกับกอช เพราะเงินเกษียณไม่ต้องรอโชคช่วยครับ
คุณออม
รัฐช่วยออม
คุณได้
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 บำนาญ
บำนาญ
บำนาญค่ะ